มีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ เป็นการทำคลิปพิเศษนะคุณผู้ชม ปกติแล้ววันที่ 16 นะแล้วก็วันที่ 1 ของทุกๆเดือนเนี่ยผมจะไม่ลงคลิปวิดีโอนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะพิเศษให้นิดนึงเพราะว่าผมเพิ่งได้เล่มนี้มานะเป็นมีดของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับรุ่นหอฉันปี 59 ขนาดใบ 7 นิ้ว ซึ่งพอเป็นรุ่น 7 นิ้วเนี่ยนะครับจะค่อนข้างตามหาได้ยากเนื่องจากว่าเป็นไซส์ที่ คนเนี่ยก็ค่อนข้างนิยมนะเฉพาะกลุ่มไม่ได้นิยมเป็นวงกว้างเพราะมันอาจจะดูแบบจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่จะเล็กก็ไม่เล็กนะแต่สำหรับผมมองว่าไซส์ 7 นิ้วผมชอบ นะผมค่อนข้างชอบแล้วผมก็พยายามตามหาเก็บแต่มันก็จะหายากนิดหนึ่งนะครับทีนี้ในรุ่นนี้เนี่ยมีการสร้างอยู่ที่200 เล่ม นะ ถ้าเป็นเล่มขนาด 3 นิ้วเนี่ยจะสร้างอยู่ประมาณ350 เล่มนะฮะในปี 59 เนาะ5 นิ้วก็เช่นกันสร้างอยู่ประมาณสัก350 เล่ม แต่พอเป็นเล่ม 7 นิ้วเนี่ยจะมีการสร้างอยู่ที่200 เล่มก็จำนวนก็จะน้อยลงมานิดนึงนะครับแต่ที่หายากสุดเลยก็คือจะเป็นรุ่นขนาด 9 นิ้วที่มีการสร้างอยู่แค่40 เล่มนะฮะรุ่น 9 นิ้วเนี่ย เพิ่งมีการซื้อขายกันปล่อยไปอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท 33,000 นะครับ นะ 33,000 นั้นลดลงไปนิดหน่อยก็อยู่ประมาณสัก 32,000 นะครับที่ ได้มีการปิดไปล่าสุดนะครับเป็น ปี 59 เหมือนกันที่ผมได้โพสต์ลงไปใน YouTube ชุมชนนั่นแหละครับคุณผู้ชมนะ ทีนี้ในส่วนของเล่มนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นลายเซ็นของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะฮะ ฝากไม้แหมเป็นแหมสามกษัตริย์นะครับผมเงินทองนาคนะฮะค่อนข้างสวยแล้วก็ดูเก่าเข้มขลังใช้ได้เลยนะในส่วนของฝักนะครับ ทีเนี้ย บริเวณตรงด้ามท้ายเนี่ยนะครับผมจะมีการอุดมวลสารด้วยซึ่งมวลสารที่อุดด้านในเนี่ยผมจะบอกคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับจะเป็นผงหลวงปู่ทวดชานหมากหลวงปู่ศรี ผงไม้โพไม้ละมุดหลวงพ่อเงินนะฮะ ไม้เสาสาราหลวงพ่อเงินพอเดิมนะฮะซึ่งในมวลสารตอนนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะยิ่งไม้ละมุดของหลวงพ่อเงินนี่คือค่อนข้างน่าสนใจนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในภายหลังนะครับ สีผึ้งหลวงพ่อพัดลูกอมหลวงพ่ออ่อนนะผงหลวงพ่อเงินกุดระกำจีวรของหลวงพ่อวันนะครับไม้เครือเถาหลงเกาะต้นคนึงหานะอันนี้ก็คือว่าหายากเหมือนกันนะครับไม้เครือเถาหลงที่ไปเกาะต้นคนึงหาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลงไหล นะแร่อสูรและธนบัตรเก่าคือค่อนข้างเยอะอยู่นะครับในอุดมวลสารตรงนี้เนาะ นะด้านใต้อัดเข้าไปด้านในนะ ก็ เก่าไปตามกาลเวลานะ นี่ใบ7 นิ้วรุ่นหอฉันปี95 ปีนะครับนี่นะ ทีเนี้ย เรื่องราวนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้แต่ว่าในส่วนของร่องเลือดเนี่ยจะมี3ร่องเลือดนะครับเกล็ดกระดี่จะมีการวางอยู่3จุดนะครับก็คือ1 2 3นะร่องเลือด3ร่องเลือด ตรงด้านใต้จะเป็นยันแข้งสิงหรือว่ายันน่องสิงนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะไม่ได้ทรงเครื่องนะรุ่นหอฉันปี95 ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับอันนี้ปี59เราจะสร้าง นะหลวงพ่อวัดห้วยด้วนนะครับผมเกล็ดกระดี่เหมือนเดิมนะครับ นะ สวยงามเข้มขลังนะตามตำรับตำรา นะตรงกลั่นก็อุดมวลสารไว้เช่นกันนะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ กันก็มีการอุดมวลสาร มวลสารที่ ได้มีการเล่าขานกันเยอะสุดในรุ่นนี้ก็คือจะเป็น ชานหมากหลวงปู่ศรีนะถ้ำเขาบุญนาคเมื่อก่อนเนี่ยเขามีการจุดไฟเผาสางข้าวกันแล้วเป็นที่น่าแปลกก็คือไฟอ่ะนะฮะ ไหม้ฟางข้าวทุกจุดเลยยกเว้นจุดหนึ่งที่ไฟไม่ยอมไหม้จุดยังไงก็ไม่ไหม้ก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าไปพบชานหมากของหลวงปู่เนี่ยหล่นอยู่บริเวณนั้นนะครับ ก็เลยจุดไฟไม่ไหม้ นะยิ่งไม้โพหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยนะครับเป็นไม้โพอธิษฐานนะเป็นไม้โพคู่บารมีของหลวงพ่อเงินเลยนะครับนะเมื่อปี15เนี่ย ไม้โพเนี่ยเกิดหักลงมานะเพราะว่าจะมีการสร้างพระอุโบสถใหม่ทางกรรมการนะก็เลยแบบให้ยายจันเนี่ยนำไปเผาถ่านเพราะต้นโพเนี่ยหักลงมาแล้ว นะปรากฏว่า ไฟมันไม่ไหม้นะยายจันก็เกิดแบบโอ้โหเผาต้นโพไฟไม่ไหม้แต่ดันอาการร้อนเนื้อร้อนตัวเนี่ยนะครับมาร้อนตัวที่ยายจัน นะฮะเหมือนไฟไหม้ยายจันเลยแต่ร้อนไปทั้งตัวเลยกระทั่งหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับผมนะก็บอกว่า เนี่ยให้ของดีแล้วเนี่ยอันเนี้ยเป็นของดีนะฮะ ก็เลยทำให้ต้นโพเนี่ยถูกขุดนำมาแล้วก็ไปทำ เขาเรียกพระเครื่องหรือแม้กระทั่งเอาไปทำวัตถุมงคลนะครับแม้กระทั่งรากก็ไม่เว้นนะก็เอาไปทำเหมือนกัน นะเขาคาบประมาณนี้เขาคาบประมาณนี้ในส่วนของต้นโพนะครับแล้วก็ไม้ละมุดหลวงพ่อเงินเนี่ยวัดบางคลานเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่ว่าน่าสนใจก็คือ เป็นไม้มงคล นะเพราะว่าโตด้วยน้ำมนต์ของหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อเงินรดได้น้ำมนต์ทุกวัน นะเมื่อครั้น ถึงเวลานะครับก็คือแบบตายแบบยืนต้นตายอ่ะนะเป็นเวลา3เดือนแล้วก็ใบไม้ ไม่ร่วงสักใบเลย นะก็เลยแบบโอ้โหเข้มขลังครับวัตถุมงคลในชุดนี้นะฮะ เล่มนี้เนี่ยมีการปลุกเสกเมื่อเดือนมิถุนายนปี59นะฮะ เข้าพระอุโบสถนะแล้วก็ปลุกเสกต่ออีก1ไตรมาสอีกไตรมาสก็3เดือนนะฮะณวันนั้นเนี่ยเกจิที่ร่วมปลุกเสกจะมีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนครับหลวงพ่อวัน นะวัดคลองคูน นะหลวงพ่อเร่งหลวงพ่อสะอาดหลวงพ่อสุนทรนะฮะ หลวงพ่อเดชหลวงพ่อสนมหลวงพ่อนงแล้วก็หลวงพ่อโฉมนะครับก็เป็นทั้งหมด9ท่านนะครับ นะก็นี่คือเรื่องราวของรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมราคาจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึงเพราะปี59นะก็จะอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ เนี่ยนะ 22,000 บาทนะครับ แล้วรุ่นนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าอาจารย์เขาดู เก๊ดูแท้กันยังไงนะครับ เก๊แท้เนี่ย นะให้สังเกตอยู่หลายตอกหลายตอกถ้าจำลายมือได้ก็โอเคแต่ถ้าจำไม่ได้ก็จะมีจุดหนึ่งที่ดูได้ก็คือ บริเวณตรง ด้ามจะมีเลขโค้ดนะครับ176นะแล้วก็จะมีโค้ดพัดอยู่เห็นไหมครับ นะโค้ดพัดอยู่บริเวณตรงด้ามจับนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะอ่ะโอเคครับผมก็เล่าสู่กันฟังในเช้าวันนี้ นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันกับงานวัตถุมงคลนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอให้รับชมกันเนาะนะถ้าไม่ผิดพลาดประการใดก็น่าจะได้ทำคลิปวิดีโอแต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็เดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์สดให้ในช่วงเย็นแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมขอให้ทุกท่านวันนี้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็สิ่งใดที่เป็นมงคลกับมีดหมอเล่มนี้ก็ขอให้คุ้มครองทุกท่านที่เป็นแฟนคลับเป็น FC ของ YouTube บ้านมีดครูอ๋อด้วยนะครับและผู้ที่พบเจอคลิปวิดีโอนี้นะขอทุกท่านมีแต่ความสุขครับผมสวัสดีครับ